สวัสดีครับอยู่กับ channel แจ็คฟุตบอลนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Free Fire นะครับ แต่ก่อนก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับมานี่ผมมี ไอ จี อยู่นะครับ อย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี ผมหน่อยนะครับ ชื่อ ไอ จี ว่า เอส จี จุดแจ็คกี้นะครับ นี่ครับ มันจะมี Netflix Man แล้วก็มีรูปแบบอีโมจิแล้วก็มีแจ็คนะครับ แล้วโลโก้ก็จะเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ ฝากไปกดติดตามกันด้วยครับ กดตามยังกดติดตามแล้วไปรับชมกันเลยครับ วันนี้เราจะมาเล่นในด่าน เอ่อ สี่สี่เกาะสอนไปนะครับ ช่วงนี้คนดูกันน้อยนะครับ ช่วยกันดูกันเยอะหน่อยครับ ช่วงนี้คลิปหนึ่งมีไลค์ประมาณสามคนเลยนะครับ ช่วยกันดูกันเยอะนะครับ มีสูตรมันมันไม่ยิงผมนะคือดูนะจ๊ะอย่าโผล่มาอย่าโผล่มาจะดีกว่าไม่ไหวแล้ว ผมรอมานานแล้วไม่ไหวแล้วยิงไปก่อน มันยิงโดนมันยิงโดนมันยิงโดน เจ็บหนักเจ็บหนัก ใช้สเต็ปจุกก่อน พันยาก่อน บ้านไหนเนี่ยมึนแล้วเนี่ยอ๋อบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ ชนะ หัวแตก motherfucker หัวแตก motherfucker ใครรู้จักช่องยูไดไหมครับไอ เอ็ม พี ไฟว์ ยูไดบอกว่าคือปืนโกงแต่ว่าต้องมีเครื่องปรับปรับปรับแต่งถ้ามีเครื่องปรับแต่งเขาบอกว่า เอ็ม พี ไฟว์ คือปืนโกงแต่แค่มันไม่มีปืนแค่มันไม่มีเครื่องปรับแต่งก็โกงนะมันก็ยิงรัวอยู่แต่ถ้าเกิดมีเครื่องปรับแต่งมันจะโคตรรัวทุกคนมันจะเป็นปืนที่โกง แต่ยูไดน่าจะพูดถูกนะ เหมือนยูไดก็เวอร์เกินบางเรื่อง เวอร์เกิน คลิปนี้เราไม่รู้ว่าจะใส่เพลงเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน คลิปมันมีเสียงฟิตฟิตฟิตออกนะ เราจะใส่เพลงให้ด้วยดูดู เพื่อเราล้มว่าจังหวะนี้ งามเหลางามเหลาเฮ้ยงามเหลาอะไรวะ นะเพื่อนคานตรงนี้หน่อยอย่ายิงนะ คานมาตรงนี้สิเพื่อนจะให้เราโอ้โหบอกโอ้โหจบเลย เนี่ยบอกแล้วไม่เชื่อ เพื่อนเอ้ย ไม่คลานมา เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ฟาร์มมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย โดนเฉย ดูก่อน โอ้โหมันใช้ปืนอะไรยิงวะเนี่ย ใช้ฟาร์มาร์ไป ตอนนี้เราจะออกดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมันจะไปเก็บเงิน เก็บตานี้เราวันนี้เราเก็บเงิน ไม่ไม่เอาอย่าอย่าไปโชว์ความขี้ปอด เอาจริงถ้าตอนนี้ผมเก็บเงินก็รวยนะจริง ก็เก็บแล้วแต่ว่าที่ผมไม่เก็บเพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเสียการดูให้ท่านผู้ชมเป็นหนึ่งไงถ้าเกิดเล่นแบบไม่ได้อัดคลิปมาทำได้ ถ้าอัดคลิปทำไม่ได้ เพื่อนเราไปแล้ว เฮ้ยเอาวะ ตึงอยู่นะตอนนี้อยากอยากได้สองควงก็ นั่นเลยเฮ้ยเจอคนโอ้เพื่อนเราเพื่อนเราไม่ใช่คน อยู่ไหนวะเพราะเราแตกตรงไหนแตกตรงนั้นใช่ไหมโอเค พวกนี้มันหัวแม่นนะมันน่าจะพวก แคนเอ็นแคนเทพ เฮ้ย มันได้ซองควงเหรอ โอ้ เอาล้มอย่าให้ผมได้ฟองควงนะ เพื่อนพันหน่อยพันหน่อย เอ้าไม่ชุบ ชุบด้วย ชุบด้วยครับ เฮ้ยสวยสวยสวย สวย เฮ้ย เอาได้สองคนได้สองคนมาแล้วได้สองคนมาแล้ว เคยได้สองควงสวย ถ้าได้ยินเสียงอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับ เออเดี๋ยวผมใส่เพลงก็ได้ เฮ้ยจะใส่วะไม่ใส่แล้วกัน เช็คก่อนโอเค ตอนนี้ฟัวเรื่องอยู่นะ ใครบริจาคเงินวะเนี่ย อ๋อไม่ได้บริจาค หกร้อยเอ้าเหรอเพื่อนเราอะ เฮ้ยอ๋อเพื่อนทีว่าออกคือว่าโอเค กินไม่เกิดเหมือนกันแหละ จังหวะนี้เป็นปืนโกงนะ ครับเจอคนเจอคน มีคนมามีคนมาสองคน คนเถิม อืม อืมอืม อืมอืม ได้สองคนได้สองคน เราอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โหเกิน ให้มันแรงจังวะเนี่ย มันแรงอ่ะ ผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ถ้าการไม่ค่อยดีแล้ว แต่ถ้าซองควงนั้นมันผมผมเผลอไปเล็งขาเนี่ย เน้นมันมันไปหน่อยแล้วมันระยะประชิดไม่ค่อยได้ต้องห่าง อืมนั่นแหละ อุ้ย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 เกือบแตก เกือบแตกเกือบแตกสวยสวยสวยสุดแรก โอ้คนเกือบแตกอะ ใครมันยิงวะเนี่ย ไงมีเห็ด มีซื้อเห็ดด้วยเห็ดก็สำคัญนะทุกคน เก็บหมดแล้วยัง ไม่ค่อยๆยิงไปกันเลย โอ้ สังหารสอง วู้ สังหารสองมาเลยฟะเกอ เราซื้อเกาะสามเลยเอ้ยซื้อเกาะสามถูกแล้ว เอ็มแปด ไอ้แปะมือได้ใช้แล้วบอกว่าเอามาเถอะ ไม่ควรซื้อด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ควรใช้ เอ็มแปดนี้ว่าตานี้ห้ามสโคปตัวนี้มันไว น่าต้องใช้เหมือนกันแหละ จริงก็ต้องขอขอมีปืนยิงไกลสักปืนหนึ่ง ไปจัดการเขาได้ อยากบอกโอ้โหฝั่งนี้ โหเพื่อนโอ้โหรวยไอวอลกันหรือไงเพื่อน มันจะดีมันจะดักมันจะดัก แตกแล้ว หนึ่งตัว ตัวเลยมาก เอ็มแปด แตกเลยสวยสวย มีตัวไกลโอ้ ทางหารสี่ป่ะมันมันจะมีตัวไกลอยู่ มันมีตัวเก่งแค่ตัวเดียวแค่ตัวนี้แหละตัวที่เหลืออยู่ ที่เสียงนี้เหมือนคาเลยนะ ห้ามหยุดนิ่งเออมันคล้ายๆเสียงอะไรแต่เราห้ามประมาทนะมันเก่ง อยากเก็บสามอะตอนนี้แต่ไม่รู้จะได้เปล่า ลองเรียกแม่งเลย ยิงเยอะยิงเยอะ มันน่าจะออกวงไปแล้วอย่างนี้ มีปัญหาเอาคืนอ้าวมันเคยเคย มันขับคาแรงขับคาแรงอยู่นะ ไม่สวย เอาละ เราก็สั่งข้าวได้แล้ว อุ๊ปส์ใครโทรมาวะเนี่ย นี่ไง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งและกดติดตามช่อง channel แจ็คฟุตบอลด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ